น่ารักเชียว ตัวมิว อ่า ตัวสี อืม เหมือนกับสีช็อกโกแลตเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนจะเป็นช็อกอ่อนนะ จะเป็นตัวเมียตัวเดียว อ่า ตัวที่ร้องเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น อ่า ตัวลายนะ ทั้งสองตัวเป็นตัวผู้นะคะ ตอนนี้ จำมั่มมากเลย คือได้แค่สามตัว มากสุด ก็แค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ เคยออกได้สี่ตัวเท่านั้น แต่ข้อนี้สามปกติค่ะ น่าจะไม่ อืม อืม อยากได้ไหม ถ้าอยากได้นะคะ ทักมาเลย คือขอแค่บอกเหตุผลนะ แล้วก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าปล่อยค่ะ สามตัวนี้ปล่อยแน่นอน เป็นขนสั้นทั้งหมดนะคะ